หนึ่งวิธีที่จะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณได้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาบอกหนึ่งวิธีเป็นเคล็ดลับเลย เคล็ดลับสำหรับใครที่ต้องการทำเป้าหมายของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงสักทีนะคะ นั่นก็คือการบริหารเวลา คุณรู้ไหมว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมีเวลาเท่ากันนะคะ ก็คือ 1 วันเนี่ยพวกเรามีเวลาเท่ากันคือ 1,440 นาทีถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นแล้วลองสังเกตตัวเองค่ะ วันนี้เราใช้เวลาไปกับเรื่องอะไร บางทีเราเลื่อนฟีด Facebook อยู่ดีๆ หรือว่าเราเล่นโซเชียลอยู่ดีๆนะคะ เผลอๆนะคะ เวลานั้นกลับกลายเป็น 2 ชั่วโมง แล้วลองคิดอย่างนี้ค่ะ ลองคิดดูว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาเวลาช่วงที่เราเล่น เนี่ยมาลงมือทำในสิ่งที่เป็นความฝันของตัวเองนะคะ ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของตัวเอง ถ้าวันนี้อยากศึกษาในโลกออนไลน์ อยากสร้างตัวตนผ่านโลกออนไลน์ ลองเอาเวลา 2 ชั่วโมงค่ะ มาลองศึกษาสิ่งเหล่านี้ คุณรู้ไหมว่าเวลาที่คุณสะสมสิ่งพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณเก่งขึ้นหลายคนนะคะ ก็อาจจะตั้งคำถามว่า แล้วเราจะบริหารเวลายังไงคะ สิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยค่ะ ก็คือการวางแผน วางแผนตั้งแต่วันนี้ว่าพรุ่งนี้คุณจะทำอะไรบ้าง ช่วงเริ่มต้นใหม่ๆ คุณต้องบริหารเวลาให้เป็นอย่างเช่นการเขียนเป้าหมาย การเขียนเป้าหมายก็คือการวางแผนนั่นแหละค่ะ วางแผนในวันนี้ว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นการอัดคลิป การอัดคลิป การไลฟ์ การศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จ การฟังคลิปของคนสำเร็จดูซิ คือเอาอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันทำให้ตัวเองนั้นพัฒนาขึ้น สิ่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งเทคนิคที่จะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณได้มากยิ่งขึ้น ดีกว่าใช้เวลา 1,440 นาที ไปกับช่วงเวลาที่ไร้สาระนะคะ อย่างน้อยๆคือดูเรื่องอะไรขอให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่า ประโยชน์ทางอารมณ์ทางจิตใจหรืออะไรเงี้ย อย่าดูไปโดยที่แบบว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะคะ